อู่นี้หัวคัสซีอยู่เยอะเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ <laughs> หลายคันอยู่นะ โอ้โห นี่ก็เป็น JO 8E ครับ JO 8E 8E ก็ 240 โอ้ แต่คัสซีสวยนะคันเนี้ย คัสซีสวยมากครับ คัสซีอยู่สวยด้วยนี่ ช่วงยาวครับคันนี้ ดูสภาพภายในก่อน โอ้ ภายในก็แจ่มนะ มีม่านมาด้วยครับนี่ ม่านยังอยู่เต็มเลยครับ สวยสวยสวย โอ้ สวยงามครับพี่น้องคันนี้ 8E ครับ นี่นะ ส่วนเรื่องราคานี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เรื่องราคาต้องโทรมาสอบถามทางอู่เองครับผม โอ้ แต่แชสซีอยู่สวยมากเลย เครื่องเกียร์ก็แห้งดีครับ แจ๋ว เอาไปตัดทำดัมนี่สวยงามครับคันนี้ คันนี้ก็ 8E เหมือนกันครับคันนี้ โอ้แต่คนนี้ได้ชุดแต่งมาด้วยนะนี่ ได้ กันชนเลดครับแล้วก็ กระจังนี่เลด แต่คันนี้เจนชัดซีสีส้มนะพี่น้อง อู้นี่อะไรนี่ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย อันนี้คือมันคือตัวอะไรครับพี่น้อง ใครทราบบ้างครับ 8E แต่ชัดซีก็ สวยใช้ได้ครับ จะดูภายในหน่อย โอ้คันนี้ล็อก 8E 8 น็อต อ๋อตัวนี้เป็น8น็อต ตัวนั้นเป็น6น็อตครับเนี่ย สีขาวเนี่ย6น็อตตัวนี้8น็อตครับ เนี่ย วัยรุ่น8น็อต <laughs> คันนี้ครับเดก้า 6 HE 1ครับ195แรงม้า อันนี้อะไรก็ไม่ทราบแล้วนี่6สูบ โอ้ เงาวับเลยครับเกียร์เนี่ย ชัสซีก็ สวยอยู่ครับคันนี้ เพราะว่าถ้าเอาไปต่อดัมนี่ข้างหลังเนี่ยไม่ต้องใช้อยู่แล้วนะเพราะว่ามันต้องย่นช่วงล้อไปข้างหน้าอีกครับ ยังไม่มีผุนะคันนี้ สวยสวย โอ้ 8E เยอะดิที่นี่ คันนี้ก็ 8E ครับพี่น้องเนี่ย JO 8E ครับ ตัวนี้ 6 น็อต ตัวนี้ก็ได้ชุดแต่ง2อย่างครับนี่ โอ้ดิกระจกด้วยครับ กระจกเลดขาเลด แล้วก็กระจังเลดกันชนเลดครับ แต่คันนี้เป็นชัสซีสีส้มเอ้ยสีอะไรนี่สีแดง เป็นแดงเลือดหมูครับ 8E 8E อันนี้อะไรนี่ปั๊มลม เฮ้ย เครื่องเกียร์แห้งสวยดีครับ แต่มีอยู่เยอะนะครับนี่คันนี้ก็ JO 7C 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 นี่175แรงหรือเปล่า JO 7C ครับ เป็นหัวตอนเดียวครับ โอ้แต่เครื่องสวยเนาะ เครื่องสวยเครื่องสวย เกียร์ก็สวยครับคันนี้ชัสซีก็สวยครับ แต่อู่นี้มีรถให้เลือก หลายคันนะ เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็น Robocop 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 อันนี้ 6HK1 ครับ 6HK1 210 ใช่ไหม 6HK1 นี่ เดี๋ยวพาชมหน่อย ชัสซีสวยครับ คันนี้ก็สวยนะนี่ แต่มีแต่คันสวยๆนะพี่น้องนะ ก็ท่านไหนที่สนใจก็ลองเข้ามาดูที่อู่ได้ครับผม พอรวมช่างครับ อันนี้เป็น 4HK ตัวนี้ก็ ไหนเนี่ย FD 7นะตอนเดียวโอ้ FD 7เอ้าหัวแคบ เครื่องเท่าไหร่เนี่ย ฮีโน่เมกา โอ้ตัวนี้ย่นช่วงแล้ววะ ก็เครื่องเกียร์ก็สวยครับคันนี้ ชัดซีก็ ถือว่าสวยครับสวย แล้วก็ย่นช่วง เขาย่นมาแล้วดิเนาะ 8E หรือเปล่าครับคันนี้นี่ ไม่แน่ใจนะ 8E หรือ 7E ครับ คันนี้ก็เป็นหัวตอนเดียวครับ JO5E โอ้ย JO5D ตอนเดียว อันนี้กี่สูบ5สูบ โอ้ย4สูบหรือเปล่า โอ้แต่เครื่องเกียร์ยังสวยทุกคันครับคัสซี แจ๋วแจ๋ว โอ้แต่คันนี้คัสซีสวยมากเลยนี่อู้ เนี่ยสองคันเนี้ยคัสซีสวยมากเลยพี่น้อง ตัวนี้ย่นช่วงเรียบร้อยครับ หรือว่าเขากำลังจะ เอาไปต่อกระบะหรือเปล่าครับคันนี้ โอ้ท่อเอส พร้อม ตอนเดียวครับคันนี้ตอนเดียว โอ้นี่8น็อตดิ คันนี้8น็อตครับยาง9โอ้คันนี้ก็จองแล้วนะนี่ จองแล้วครับ นี่ครับ JO8C พี่น้อง โอ้ยังมีอยู่คันหนึ่งนะนี่ JO8C ครับ ไปเดี๋ยวเชิญ ชมคันนี้หน่อยครับ เขาว่าช่วงนี้ JO8C นี่หายากมากครับ เอ้า 8C ทำไมหัวโหนกอ่ะ G อะไรครับนี่ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ชัดซีสวยครับคันนี้ชัดซีสวยมากเลย ยังไม่มีที่ผูกเลยครับ ชัดซียาวด้วยครับ ถ้ารถดำก็น่าจะอยู่ช่วงนี้แหละนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นน่าจะที่ซับที่ต่อ แต่ถ้ารถดำถ้าใช้จริงๆก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ ล้อหลังนะ โอ้แต่สวยครับสวยสวย ล็อกไหมนี่ โอ้ล็อกครับ โอ้ภายใน เขาแต่งแล้วเดี๋ยวนี้คันนี้ นะ ภายในแต่งมาจากนอกเลยนะ โอ้โห มองเห็นไหม แต่ล็อกเอ้ยฝั่งนี้ไม่ล็อกนี่ นี่ครับ โอ้ ภายใน VIP ด้วยครับคันนี้ มาจากนอกเลยครับนี่ อ๋อเป็นที่หุ้มเบาะครับ หุ้มเบาะ VIP ก็สวยงามครับ สวยงามครับสวยงาม โอ้คันนี้ก็โอ้คันนี้สีอยู่สวยด้วยนี่ แต่จองแล้วครับ จองแล้วจองแล้ว เครื่องเท่าไหร่ครับนี่ ไม่เห็นเลย ตอนเดียวครับพี่น้องตอนเดียว ล็อก <laughs> ก็เยอะแยะมากมายหลายคันครับพี่น้อง สนใจก็ลองแวะมาเลือกมาชมได้ครับที่พอรวมช่างนะครับ คันนี้ก็จะเป็นตอนเดียว คันนี้ก็ 7E ครับ 7E แต่ส่วนมากก็จะเป็นฮิโนเมกาเนาะเยอะ คันนี้ก็เป็น 7C ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ใครสนใจก็ลองแวะ หรือว่าโทรมาสอบถามทางอู่ได้ครับ สนใจคันไหนนะ เบอร์โทรทางอู่ก็นู่นครับ 083 083 537 0166 นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ